ตอนนี้เราก็อยู่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ ก็เป็นรอยต่อของจังหวัดเชียงใหม่กับเชียงรายครับ มีสายน้ำธารน้ำ ตื้นๆครับ อยู่ด้านหน้ามีฝายน้ำล้นนิดหน่อย สักสองตอนสามตอนนะครับ น้ำก็ไม่ลึกมากครับ ให้เด็กๆลงไปเล่นน้ำได้สบายเลย อย่างจุดนู้นนะครับ โอ้โห เป็นชายหาดเลยครับ น่าจะลึกประมาณสัก ไม่ถึงฟุตนะครับ โอ้ มีปลาอยู่ด้านใต้ด้วยครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เงียบสงบแห่งหนึ่งนะครับ ด้านบนตรงนู้นก็เป็นบ้านพักนะครับ มีวังมัจฉาด้วยนะครับ บริเวณนี้นะฮะเขาจะเขียนว่าเป็นวังมัจฉาห้ามจับสัตว์น้ำนะฮะ เพราะว่ามีปลาอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาจะทำ ทำฝายกั้นระหว่างตรงนั้นกับ ตรงนี้นะครับ ให้ปลาว่ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีจุดบริการอาหารปลาได้ด้วย ขายอาหารด้วยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
เป็นอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยว
เหมือนเดิมครับ เขตอุทยานห้ามนำเหล้านำเบียร์
ดีดีค่ะดีมาก
ดีดีครับ แต่ส่วนมากก็นะ ก็สักนิดหน่อย กินก็ขอให้เงียบๆแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ไปโวกเวกโวยวายตีกะโหลกเคาะกะลา แย่ เป็นอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ อ๋อ แม่ตะไคร้เนี่ยนะครับมีเบอร์โทรด้วยครับ
มีเบอร์โทรติดต่อ
ค่าห้องพักเท่าไหร่
แล้วแต่จะบำรุง
อ้าว
ถามเขาต้องสองครั้งเท่าไหร่นะแล้วแต่จะบำรุง
เออ ดีเหมือนกัน
ส่วนปลานี่เป็นปลาน้ำตกปลาที่อยู่กับน้ำตก ลองดูว่าจะมีตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ถุงละสิบบาทซื้อมาสอง
ไปให้ตรงนู้นดีกว่า ให้ตื่นเต้นข้ามสะพานหน่อย เดินดีๆนะครับ อันนี้ก็ นอนได้ถึงห้าคนนะครับ ว้าว เนี่ยสองหลังนี่ work มากเลย อันนี้หลังที่ไม่มีเตียงห้านอนได้ห้าที่ โอ้หกก็ยังได้เลย อันนี้อีก
อันนี้เขาถ้าจะเอาเตียงเสริมเขาก็ให้ได้
มีเตียง อ่า
เป็นเตียงหกฟุตบ้านหลังนี้
อันนี้ ที่สำคัญ มีธารน้ำกับปลานี่ที่เด็กๆชอบครับ การมาท่องเที่ยวนี้ ต้องวางกิจกรรมให้
เด็กไม่เบื่อ
เด็กไม่เบื่อด้วย นะอันนี้ก็เป็นช้อยสำหรับครอบครัวครับ อยากไปแช่น้ำพุ ร้อนก็ขับไปประมาณสักสิบกิโล
ยี่สิบ
นะฮะ ไม่ใช่ที่ไปโป่งน้ำร้อนอ่ะนั่นสิบกิโล ไม่ถึงแม่กระจานเอาแค่โป่งน้ำร้อนพอ เลงรถภาคเหนือขอนำเสนออุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ อย่าจำชื่อผิดนะครับใกล้ๆกันมีห้วยห้องไคร้นะครับ อย่าจำผิดเหมือนคนนี้นะฮะ นี่มีถวายพระพรด้วยครับ จุดให้อาหารปลานะครับ
ผมไม่น่าเชื่อปลาเยอะแยะเลยอะ ปลาเต็มเลยปลาตัวใหญ่ด้วยนะ
เด็กๆต้องชอบมากเลย
ปลาตะเพียนหรือเปล่าเนี่ย ปลาอะไรสักอย่างที่อยู่น้ำตกได้
นี่ก็ฉากสวยๆที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ กับรถยนต์ Honda Freed ครับสนับสนุนโดยเชียงใหม่ Honda Automobile ครับ ที่เรามา test drive วันนี้ นับว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี ขนาดเจ็ดที่นั่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง